ทำไม Grab Car ถึงปิดรับสมัครชั่วคราว มาดูคลิปนี้ครับ เดี๋ยวผมจะบอกให้ กราบสวัสดีนะครับทุกคนครับพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกคนเลยครับผม แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AndyFreedom วันนี้นะครับอย่างที่ทุกคนเห็นในหัวข้อคลิปนะครับว่าทำไม Grab Car นะครับปิดรับสมัครชั่วคราวนะครับ วันนี้ผมจะมาบอกให้นะครับว่ามีเหตุผลกันบ้างนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมาบอกนะครับว่าเกิดอะไรขึ้น แน่นอนครับก่อนชมคลิปนะครับผมก็อย่าลืมกดแชร์แล้วก็กดไลค์ Subscribe นะครับผมแน่นอนนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ ทุกคนนะครับก็รู้กันอยู่แล้วนะครับว่าตอนนี้นะครับหลายคนที่สมัคร Grab เข้าไปนะครับผมก็จะมีการแจ้งจากเจ้าหน้าที่ว่าตอนนี้ปิดรับสมัครชั่วคราวอยู่นะครับซึ่งเกิดจากโควิดในเตือนนะครับที่เป็นหน้าด้านล่างตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเอาขึ้นให้ดูมันจะเป็นบานนี้นะครับเขาจะบอกว่าเกิดจากโควิดนะครับคือชะลอการสมัครอยู่นะครับทางบริษัทจะติดต่อกลับนะครับจริงๆแล้วมีอีกเหตุผลหนึ่งนะครับที่ทางบริษัทนะครับคุณจะเจอได้ในตอนที่คุณเข้าไปคุยกับเจ้าหน้าที่นะครับใน Facebook นะครับเขาจะแจ้งว่าตอนนี้นะครับมีคนขับนะครับเป็นจำนวนมากเลยนะครับที่สมัครเข้าไปนะครับทางบริษัทจึงชะลอการรับสมัครของผู้ที่มาสมัครใหม่ผมก็เข้าใจนะครับว่าทุกคนนะครับก็อยากจะมีรายได้ตรงนี้ขึ้นมาเพื่อหารายได้เพิ่มเติมทางบริษัทตรงนี้นะครับก็มีการคัดกรองนะครับรับผู้สมัครเข้ามานะครับทางบริษัทก็จะมีการติดต่อกลับไปนะครับอย่างที่ เอฟ ซี คนหนึ่งได้บอกถามผมมานะครับว่าเขาส่งเอกสารมาแล้วนะครับทำแบบทดสอบเสร็จแต่ทำไมไม่มีการตอบกลับนะครับเหมือนเราต้องรอครับรอบริษัทติดต่อไปอีกทีนึงนะครับเพราะว่าเขากำลังคัดกรองคนที่จะเข้ามาขับอยู่นะครับคัดคนออกนะครับรับคนเข้าอยู่เรื่อยๆนะครับมีเหตุผลอย่างที่ผมบอกไปนะครับก็คือจำนวนคนขับค่อนข้างเยอะมากนะครับที่ผมจะบอกก็คือว่าทางพอคนขับเยอะขึ้นเนี่ยเศรษฐกิจเป็นอย่างเงี้ยคนก็อยากหารายได้เพิ่มซึ่งคือคุณขับรถเป็นนะครับคุณมีใบขับขี่นะครับแล้วก็เรียนรู้แอปพลิเคชันอีกสักนิดนึงนะครับคุณก็สามารถหารายได้จาก Grab ได้แล้วนะครับทางหลายๆคนนะครับมองก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งการหารายได้นะครับคนก็เลยสมัครเข้าไปค่อนข้างเยอะมากนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเรื่องราวที่ว่าทำไมนะครับ Grab ถึงปิดรับสมัครชั่วคราวนะครับสรุปก็คือเป็นเรื่องของจำนวนคนขับเยอะนะครับแล้วก็โควิดด้วยนะครับส่วนหนึ่งนะครับก็แต่เราก็สามารถที่จะสมัครทิ้งไว้ได้นะครับเดี๋ยวทางบริษัทติดต่อกลับมาเองนะครับแต่ต้องใช้เวลาสักนิดนึงนะครับผมนะครับมีคนถามมานะครับว่าแล้วควรจะทำยังไงดีนะครับการจะหารายได้ในทางนี้นะครับหมายถึงว่าบางคนครับขับแล้วปรากฏว่ามันไม่คุ้มนะครับมีคนคอมเมนต์เข้ามานะครับบอกว่ามันไม่คุ้มเลยพี่นะครับไม่คุ้มค่าน้ำมันนะครับบอกว่ารถก็ต้องซ่อมนะครับได้มาก็ได้แค่ค่าน้ำมันไปวันเหมือนเราเอาไปขับรถเล่นอะไรประมาณนี้นะครับเหมือนที่ผมบอกไปในหลายคลิปนะครับว่าถ้าคุณมาลองขับดูนะครับแล้วมันเกิดไม่ใช่ทางของคุณก็คือคุณลองขับแล้วปรากฏว่าหักค่าน้ำมันหักค่าซ่อมนะครับแล้วไม่เหลือรายได้เลยนะครับผมก็อย่างที่บอกไปนะครับก็หยุดไว้นะครับก็ไม่ต้องขับนะครับสำหรับคนที่ขับแล้วหักแล้วคุณโอเคคุณเหลือค่า ใช้จ่าย หมายถึงว่าเหลือรายได้ตรงนั้น คุณโอเคกับมันคือคุณก็ทำต่อไปนะครับ เพราะว่าตอนนี้นะครับก็ต้องบอกกันเลยว่าการทำอาชีพ Grab Car นะครับเนี่ยหรือการขับ Grab ทั่วๆไปนะครับรายได้เนี่ยมันก็ไม่ได้ว่าจะสูงกันทุกคนนะครับ เพราะว่า ตอนนี้นะครับคนในกลุ่มที่ขับอยู่นะที่ผมเห็นนะครับได้เยอะอยู่เหมือนกันนะครับ ก็คือวันหนึ่งก็มีคนพันเจ็ดมั่งสองพันมั่งบางคนสี่พันอย่างเงี้ยครับมันก็ บอกไม่ได้เหมือนกันนะครับว่าเทคนิคการขับของแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกัน บางคนขับไม่ใช่ทางของตัวเองนะครับพอขับไปแล้วแบบไม่เห็นรายได้นะครับ ตรงนี้เขาก็ท้อนะครับ ผมก็แนะนำว่าหยุดไว้ก็ได้ครับ ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าไม่ได้บังคับให้พวกเราขับอยู่แล้วนะครับ คือถ้าคุณขับคุณมีรายได้คุณโอเค ได้ค่าขนม ค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นหมายถึงว่ามีรายได้ก็โอเคนะครับ แต่ถ้าไม่เหลือกำไรคุณขับไปแล้วขาดทุนหรืออยู่ตัวเนี่ยคุณขับออกไปก็เหนื่อยเปล่าๆคุณก็ไม่ต้องขับแค่นั้นเองครับ เพราะว่า ตอนนี้แนะนำนะครับถ้าใครที่มาขับ Grab Car เนี่ยก็ควรจะขับเป็นพาร์ทไทม์ลองดูนะครับอย่าเพิ่งออกจากงานประจำที่ทำอยู่นะครับ ก็ทำไปก่อนนะครับ เพราะว่าเงินเดือน ก็ค่อนข้างจะมาตรฐานกว่านะครับ วันไหนคุณว่างคุณก็ออกมาขับ ไม่มีใครว่านะครับ นี่คือ หลักการของมันนะครับ Grab คือดูแนวทางของตัวเองว่าใช่หรือไม่ใช่อะไรประมาณนี้นะครับ ส่วนช่องทางการติดต่อนะครับอันนี้คือเพิ่มเติมให้นะครับ ก็คือเรื่องนะครับติดต่อกับ Grab เนี่ยเราจะสมัครได้ยังไงอ่าเราจะรู้ได้ยังไงว่าสมัครได้ไหมอะไรเงี้ย ก็คือคุณสามารถเข้าที่เว็บของ Grab นะครับ ปกติกรอกใบสมัครไปแล้วก็ส่งไปครับ เดี๋ยวทางบริษัทส่งกลับมาเอง แต่ถ้าคุณอยากจะถามบริษัท สอบถามในเรื่องต่างๆครับ ตอนนี้เบอร์โทรมันติดต่อไม่ได้นะครับ เข้าไปที่แอป ของ Grab แล้วก็เข้าที่ส่วนช่วยเหลือแล้วถามได้ หรือถ้าใครไม่สะดวกนะครับ เข้าไปที่ Facebook ครับ แล้วพิมพ์คำว่า Grab นะครับ มันจะขึ้น Grab ที เอช หรือว่า Grab Thailand นั่นเอง นะครับ แล้วก็พิมพ์เข้าไปใน Messenger นะครับ พิมพ์สอบถามได้นะครับ เดี๋ยวทางเจ้าหน้าที่ก็จะมีการตอบกลับมานะครับ ในอาจจะใช้เวลากันสักนิดนึง อย่างที่รู้ๆกันนะครับ ว่าตอนนี้ก็ การขับเนี่ยก็จะยากนิดนึงนะครับ ในเรื่องของ มีปัญหาการกับเส้นทางในเมืองนะ ทุกคนก็รู้อยู่มันเกิดอะไรขึ้นนะครับ ก็ ต้องขับขี่นะครับ ศึกษาเส้นทางดีๆก่อนนะครับ เพราะว่าดูใน Google Map เนี่ยเขาจะมีการโชว์นะครับ ว่าเกิดอะไรขึ้นจุดไหนนะครับ ตรงไหนตรงไหนไหนตรงไหนปิดบ้างนะครับ ก็ดูใน Google Map นะครับคร่าวๆนะครับ แล้วก็พยายามดู ศึกษางานด้วยนะครับ หมายถึงว่าอ่านงานนะครับ ที่เด้งขึ้นมาด้วยว่า งานนั้นนะไปที่ไหน นะครับ เราไปได้หรือเปล่านะครับ ถ้าไปไม่ได้เนี่ยคือเข้าไปติดเสียเวลานะครับยังไงก็เข้าไปดูกันสักนิดนึง เดี๋ยวแถมอีกให้เรื่องหนึ่งนะครับ ก็มี คนถามผมเข้ามานะครับว่าพี่ครับตอนนี้ขับรายได้ยังดีอยู่ไหมอย่างที่ผมบอกไปแล้วเมื่อกี้นะครับว่า นะครับต้องบอกงี้ว่าดีอยู่บ้างนะคือขับได้พอขับได้นะครับสำหรับคนที่มีงานประจำอยู่นะครับ ก็ ขับแบบชิวๆไปนะครับ เย็นมาขับหาค่าน้ำมันไม่ต้องฝืนมากนะครับ ส่วนคนที่ขับ full time พอไปได้อยู่นะครับ เพราะว่ารายได้แต่ละคนก็คือ ที่ผมเห็นนะก็จะมี สองพัน สองพันสี่ร้อย สองพันหกร้อย นะครับ สี่พัน ขึ้นเลยก็มีนะครับแล้วแต่คนนะครับก็ เฉลี่ยเฉลี่ยกันไปนะครับทุกคนก็ ทุกคนก็ดูค่าใช้จ่ายดีๆนะครับก็หักเก็บไว้นะครับวันหนึ่งคุณได้มานะครับหักค่าน้ำมันไว้เลยนะครับหักค่าน้ำมันหัก ค่าผ่อนงวดรถนะครับใครที่มีรถอยู่แล้วนะครับก็คือรถตัวเองเนี่ยยังผ่อนอยู่นะครับหักไว้นะครับ หารออกมาเฉลี่ยวันละเท่าไหร่หักไว้เลยนะครับค่า maintenance ครับหักไว้นะครับวันละร้อยหรือสองร้อยนะครับหักไว้นะครับ อ่าแล้วทีนี้นะครับสรุปคุณก็ลองมาดูนะครับว่าคุณ เหลือโอเคไหมเหลือกำไร เหลือรายได้ตรงนั้นหรือเปล่านะครับถ้าคุณไม่โอเคลองขับไปสักเดือนนึงไม่โอเคก็หยุดนะครับเหมือนที่ผมบอกไปในหลายๆรอบเหมือนกันนะวนไปวนมาอยู่นี่แหละ <laughs> โอเคนะครับก็ประมาณนี้เรื่องเรื่องราวในวันนี้ครับผมที่อยากจะฝากทุกคนไว้นะครับอ่าเผื่อหลายๆคนที่ดูคลิปผมอยู่เนี่ยคือหลายคนก็ถามมานะครับว่าปิดรับสมัครเพราะอะไรนะครับนี่คือผมก็มาบอกให้แล้วนะครับก็สรุปก็คืออย่างที่บอกไปนะครับผมก็เรื่องจำนวนคนขับนะครับแล้วก็เรื่องของโควิดด้วยนะครับผมแล้วก็จำนวนคนขับที่เยอะเนี่ยพูดยากนะครับคือใครๆก็อยากหารายได้กันนะครับผมก็สถานีครับก็ขอให้ทุกคนนะครับขับรถขับขี่ปลอดภัยนะครับขอให้ลูกค้าเยอะๆขอให้นะครับสุขภาพแข็งแรงกันทุกคนนะครับผมก็อวยพรให้ ทุกคนมีแต่ความสุขนะครับทางนี้ก็ จะสู้ๆไปกับทุกคนนะครับไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นเช่นไรครับแต่ก็พยายาม รักษาประคับประคองชีวิตที่มันพออยู่ได้ตอนนี้ให้ไป เรื่อยๆนะครับผมก็สุดท้ายนะครับผมก็เป็นกำลังใจให้ครับกับทุกคนนะครับผมโดย เอนกครับกับช่อง Andy Freedom นะครับผมก็อย่าดราม่ากันนะทุกคนนะก็เป็นกำลังใจให้นะครับ <laughs> ก็ไม่มีอะไรครับก็ สุดท้ายนี้ครับก็อย่าลืมนะครับผมกดแชร์แล้วก็ไลค์ Subscribe ให้ผมนะครับผมเดี๋ยวจะมีข่าวสารใหม่ๆอะไรมาให้นะครับผมแล้วก็พบกันใหม่ครับในคลิปหน้านะครับกับผมเอนก Andy Freedom นะครับผมแล้วก็เจอกันใหม่ครับบ๊ายบาย